<coughs> สวัสดีครับทุกคน ผมกะหล่ำ พวกมึงเคยสงสัยไหม ทำไมโรงเรียนต้องมีกฎแบบนู้น แบบนี้ แบบนั้น กฎหลาย ๆ อย่างเนี่ย พอเรามองกลับไปตอนโตนะ มันก็ make sense แล้วก็ดูแบบ เอ้ย เออ แม่งดู make sense ว่ะแม่งดูเข้าใจได้ อย่างเช่นแบบ เฮ้ยทำไมไม่ให้ขึ้นห้องเรียนตอนกลางวัน อ่า เพราะเดี๋ยวว่าเราขึ้นไปปุ๊บ เดี๋ยวจะมีคนมาขโมยของหรืออะไรไม่สามารถจัดการได้ หรืออย่างผมเนี่ยตอนเด็กเนี่ย ผมเคยเอาปลานะ มาแอบเลี้ยงกับเพื่อนที่โรงเรียน คือข้างๆโรงเรียนผมเนี่ยมันจะมีแบบร้านขายปลาร้านหนึ่ง แล้วตอนนั้นผมแบบนึกคลึ้มไงแบบอยากเลี้ยงปลา อ่ะก็เห็นละ ก็คุยกับเพื่อน เอ้ย เลี้ยงปลาไหม ก็ไปซื้อไงตู้ปลาปุ๊บ แล้วก็เดินกลับกับเพื่อนเลยว่า เออ ซื้อปุ๊บ แล้วก็มีพวกตู้ออกซิเจนอะไรอย่างนี้ มีมี everything ครบ ไอ้ตู้ปลาที่ผมเอามาเนี่ย ผมก็ไปแอบตรง portfolio ก็คือมันจะมี port เยอะๆใช่ไหมของแบบโรงเรียนสมัยก่อนเนอะแล้วผมก็เอาปลาไปตั้ง แล้วก็เอา port เนี่ยมาบัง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 อ่ะให้ครูไม่เห็นเพราะว่าถ้าครูเห็นเนี่ยยังไงยังไงรู้อยู่แล้วแหละแม่งผิดกฎก็เอาไปแอบปึ๊บเสร็จปุ๊บ ผมเนี่ยก็แจ็คพอตว่า เอ้ากลับบ้านไปแม่งดันป่วยเฉยเลย ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมป่วยหนักมากไม่รู้จำไม่ได้แล้วเป็นอะไรก็คือป่วยอยู่สามวันนอนแหกแหกแหกอยู่ที่บ้านใช่ไหม พอกลับมาที่โรงเรียนอีกวันหนึ่งปุ๊บอ่ะก็เราได้เห็นผลงานของเราโอ้โหออกซิเจนแม่งทำงานแบบบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋มอ่า เห็นโอปลายังมีชีวิตอยู่สสบายสบายใจ ไปไปมามาเนี่ย เหมือนตอนเย็นวันนั้นอ่ะครูอ่ะบังเอิญมาเห็นว่า เอ้ย แม่งมีตู้ปลาอยู่ในห้อง คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอ้ยทำไมก่อนหน้านี้ครูไม่เห็น เพราะว่าไอ้ตู้ปลาเนี่ย เวลาเหมือนแบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นแบบเหมือนเป็นแสงหรืออะไรอย่างสีสีซึ่งแม่บ้านเขาเห็นมาสักพักแล้ว สุดท้ายเนี่ยก็โดนด่ากันตามระเบียบนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกฎที่ใครๆก็รู้แหละว่าแม่งแม่งทำไม่ได้แม่งผิดอยู่แล้วแหละ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเรา แต่มันก็ยังมีกฎอีกมากมายที่ผมรู้สึกว่า ทำไมมันแปลกๆทำไมมันไม่ make sense ทำไมมันเข้าใจไม่ได้ แต่ว่าอันเนี้ยน่ะมันอิงตามความเห็นส่วนตัวของผมนะ ดังนั้นอ่ะวันนี้ผมจะมาบอกกฎเก้าข้อที่รู้ผมรู้สึกว่าแม่งแปลกๆของโรงเรียนกางเกงน้ำเงินอ้าวภาพขึ้นมา การยึดโทรศัพท์ โอเคเรามากันที่เรื่องแรกการยึดโทรศัพท์คือมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ดูเข้าใจได้แล้วก็ทุกโรงเรียนเขาทำกันเนอะ ต้องบอกเรื่องแรกที่ผมไม่โอเคก่อนเลยก็คือผมเนี่ยเป็นคนตัวเตี้ยๆแล้วก็นั่งอยู่หน้าแถวตลอดดังนั้นอ่ะเวลาที่เราจะฝากโทรศัพท์เนี่ยเราจะเป็นคนแรกๆที่ไปฝากโทรศัพท์แล้วเขาจะมีกล่องบล็อกบล็อกนึงมาให้ โทรศัพท์เนี่ย มันก็จะดังเอินไปอยู่แบบ กล่องแบบล่างสุดอ่ะถ้าไม่เห็นภาพมาเดี๋ยวอ่ะเห็นกล่องนั้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวใช้สายตาเอ็กซเรย์ส่องเข้าไป อ่ะเห็นไหมโทรศัพท์ผมเนี่ยมันจะเป็นโทรศัพท์ที่อยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดก็คือ สมมุติว่าในห้องเนี่ยมีสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคนเนี่ยโทรศัพท์ผมเนี่ยโดนโทรศัพท์เพื่อนๆเนี่ยทับกันห้าสิบเครื่องซึ่ง โทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ่ะแม่งไม่ได้ราคาแบบเอ้ยถูกๆนึกออกว่าแล้วแม่งโดนทับอยู่ทั้งวันคือแม่งไม่ไม่โอเคกับของของเราแล้วอ่ะอันนี้คือเรื่องแรกแต่อันนี้อาจจะเป็นปัญหาของผมส่วนตัวคนเดียวนะแต่มันจะมีสองเรื่องหลักๆที่ผมมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ make sense เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการติดต่อคือถ้าสมมุติว่าที่บ้านเนี่ยเรามีเรื่องติดต่ออะไรปัญหามากมายอะไรยังไงเนี่ย ถ้าเรามีโทรศัพท์ติดตัวเนี่ยเฮ้ยแม่งจะแบบเออสามารถติดต่อเรื่องฉุกเฉินอะไรกับเราได้ทันทีสบายใจหายห่วงหรือ everything แบบได้ตลอดเวลาคือสมัยก่อนเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่มีโทรศัพท์ดังนั้นเขาก็ติดต่อแบบผ่านอาจารย์ผ่านคุณครูหรือผ่านอะไรพวกนี้ได้แต่บางทีมันก็มีเคสที่อาจารย์ประจำชั้นหรืออะไรอย่างนี้เขาไม่รับสายเขาไม่ติดต่อคืออ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆต้องทำยังไงเพราะมันก็เคยมีเคสที่อาจารย์ลืมคืนโทรศัพท์โดยการที่แบบเฮ้ยงานแม่งเยอะงานแม่งวุ่นวายก็คือมันก็เข้าใจได้ในพอยว่าเฮ้ยงานมันเยอะนะแบบบางทีคนเรามันไม่สามารถว่างมาแบบดูโทรศัพท์อะไรได้ตลอดเวลาแต่มันก็ยังมีอาจารย์บางคนที่แม่งแกล้งเด็กอ่ะคือ สมมุติว่ามันถึงเวลาเลิกเรียนละอาจารย์ต้องเอาโทรศัพท์มาคืนคือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้วุ่นวายแต่เหมือนแบบเหมือนเรานั่งทำผิดอะไรมาทั้งวันมั้งแล้วแบบเฮ้ยจะกลับบ้านอย่างเงี้ยแม่งหาเรื่องละเล่นตัวคืนโทรศัพท์ช้าเป็นแบบครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยที่เพื่อแบบมาหาเรื่องบ่นเราอะไรเงี้ยก็แบบ เอ้า อะไรวะทั้งที่บางคนต้องมีธุระไปต่อแต่อาจารย์ก็ไม่ไม่คืนกูไม่คืนกู ไม่อยากคืน ต่อมาคือเรื่องที่สองก็คืออันนี้สำหรับผมคือแม่งโคตรโคตรตลกเลย คือ iPhone เนี่ยยึดหรือว่า Android everything ยึด iPad ไม่ยึด ซึ่ง iPad เนี่ยในสมัยนั้นมันเพิ่งเป็นแรกๆที่เหมือนเอา iPad มาเป็นสื่อการสอนมันมีแบบ Good นง Good Note อะไรเอามาเขียนเนอะ แต่ก็คือไม่มีการยึด iPad คือ iPhone อะไร everything ยึดหมด ซึ่ง iPad เนี่ยมันก็ใส่ซิมใส่อะไรได้เหมือน Android เหมือน iPhone มันเลือกที่จะไม่ยึด iPad อ่ะแต่ก็อาจจะฟังแล้วอาจจะ make sense ว่าเฮ้ย iPad เนี่ยนะมันสามารถแอบเล่นเกมใต้โต๊ะยากแอบทำอย่างนู้นอย่างนี้ยากเฮ้ยมันดูเป็น อุปกรณ์การเรียนมากกว่าอะไรอย่างนี้ตัดภาพว่าถ้าสมมุติว่าในห้องเล่นเกมโดย iPad อ่ะมันก็จะเป็นภาพประมาณนี้ คือมึงเห็นไหมว่าอาจารย์เนี่ย มันมองมาไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราเปิด iPad ทำอะไรไปไปมาๆเนี่ยโดยส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่าเอา iPad มาแอบนั่งเล่นเกมยังง่ายกว่าเลยเพราะว่าสมมุติเรากดคลิกๆหน้าจออะไรของมันแม่งก็คือเหมือนแบบเราแม่งกำลังไล่อ่านหนังสือเปลี่ยนหน้าหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าพวกมึงมองว่า iPad กับ iPhone เนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ iPhone อ่ะมันไม่มี Good Note มันไม่สามารถใช้ได้เห็นไหม iPad เนี่ยโหลดไฟล์เป็น พี ดี เอฟ เข้ามาดูนี่ดูนี่ใช้งานได้เหมือนหนังสือจริงๆเลยเป็น e-book อย่างนี้อ่ะโอเคกูให้โอกาสพวกมึง โรงเรียนกูเนี่ย คือ iPad ใช้ได้ ไม่พอ iPod มึงรู้จักไหม iPod อ่ะเดี๋ยวกูขึ้นรูปให้ดู iPod เนี่ย ถ้าสมัยนู้นก็คือมันเป็น iPod เจนสุดท้ายแล้ว น่าจะนะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แม่งใช้ได้ แม่งเป็น everything ที่คือ iPhone ที่ใส่ซิมไม่ได้ iPod อะนึกออกใช่ไหม แต่ iPod ไม่โดนยึด กูแบบ ฮะ ทำไม อืม เพราะแม่งไม่ใช่โทรศัพท์ยังไงล่ะ ข้อที่สอง มาสายแล้วโดนทำโทษ แต่มาสายกว่าไม่โดนทำโทษนะ ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนนั้นมันย่อมมีเข้าแถวกันตอนเช้าเพื่อเหมือนแบบเคารพธงชาติแล้วก็มาให้ข้อคิดดีๆให้อะไรพวกนี้ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็เป็นเรื่องที่เออโอเคเลย แต่ว่า ใครที่มาหลัง เจ็ดโมงสี่สิบ เนี่ย ก็จะโดนกักตัวอยู่หน้าโรงเรียน แล้วก็โดนทำโทษ โฮโฮโฮเดี๋ยวก่อนนะ แกคิดว่าแกมาโรงเรียนหลัง เจ็ดโมงสี่สิบ แล้ว แกจะเข้าไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ มาเจอสแตนของฉัน ใบมาสายยังไงล่ะ ใบมาสายนั้นจะบังคับให้แกออกกำลังกายในตอนเช้า ซึ่ง ถ้าแกออกกำลังกายตามที่มันสั่งเสร็จแล้ว แกถึงจะค่อยได้ใบมาสาย เพื่อเอาไปเข้าห้องยังไงล่ะ อันนี้ก็จะเป็นมูดของช่วงระหว่าง เจ็ดโมงสี่สิบ ยันถึงประมาณ เก้าโมงประมาณนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นหลัง เก้าโมงจะเป็นยังไง มาเราไปดูกันครับ โฮโฮโฮ แกคิดว่าแกมาหลัง เก้าโมงแล้ว แกจะเข้าไปได้เหรอ เข้าไปได้เลย ไอ้ใบมาสายมันนอนไปละนะ เข้าขึ้นเลย ไป เรียน แล้วขึ้นไป ข้อที่สาม ห้ามขายของในโรงเรียน คือเมื่อก่อนเนี่ย ตอนประมาณผมประมาณมสองเนี่ย มันจะมีไอ้นี่ดังมากนะ เดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดู ฮึบ มันน่าจะอ่านว่า Rot the cat Rot the cat something อ่ะ อ่านไม่ออกขอโทษ คือแม่งเป็น สร้อยข้อมือที่แบบดังมากช่วงนั้น แต่ว่าผมมสองไง มันก็เลยแบบ มันไม่มีตังค์อ่ะ ทีนี้มันก็เลยมีเกิดเหตุการณ์ว่ามันมีคนซื้อเหมือนเป็นแบบยาง แล้วมันก็เหมือนแบบมาร้อยหรือพันหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบทำมาเป็นสร้อยข้อมือได้อะไรเงี้ย ผมผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ ทีนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าแม่งมีคนทำขายในโรงเรียน นี่เรียกว่ามี marketing strategy ตั้งแต่เด็ก มีการตลาด แล้วก็ใส่กันเป็นแก๊งเลย มันจะมีแบบ ส้มดำแก๊งนี้ ส้มขาวแก๊งนี้อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันมีเยอะมาก ประเด็นเนี่ย ไอคนที่มันทำขายเนี่ย บังเอิญมันทำในเวลาเรียน อ่ะ พอทำในเวลาเรียนเนี่ย มันมันไม่ถูกกฎแล้วแหละ มันมันผิดแล้ว มันก็เลยแบบโดนด่าโดนว่าแล้วทุกคนที่ซื้อของจากมันเนี่ยก็โดนแบบโดนลิฟไปหมดเลยไอ้ข้อมืออะไรพวกเนี้ย แต่ว่าอย่างของผมเนี่ยผมก็มีใช่ไหมแต่ว่าผมอะไม่ได้ทำกับมันผมทำกับเพื่อนที่อยู่อีกห้องนึงอ่ะผมก็โดนไปด้วยโดนตีด้วยตอนนั้นไม่รู้ทำไมถึงต้องโดนตีทั้งที่แค่ซื้อของต่อจากเพื่อนแล้ว หลังจากนั้นอ่ะ อาจารย์อ่ะก็เลยแบนแบบว่าเฮ้ยห้ามทำขายอีกเลย แต่คือผมไม่เข้าใจว่าอ้าวแล้วทำไมทำนอกเวลาเรียนไม่ได้ทำขายเหมือนเป็นแบบงานอดิเรกไม่ได้ หลังจากวันนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นไอ้ยางเส้นนี้อีกเลยแต่คือพวก wristband อะไรที่แบบใส่กันเป็นแก๊งก็ก็ยังใส่ได้นะแต่แต่ยางเส้นนี้นี่ no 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 ไม่ได้ไม่ได้ ข้อที่สี่การขอไปเข้าห้องน้ำ พวกมึงอาจจะคิดว่าการขอห้องน้ำเป็นกฎอะไรแปลกๆในโรงเรียนหรอ ซึ่งในมุมมองของผมมันก็อาจจะไม่แปลกเลยมั้งแต่ว่า มันก็ยังมีเรื่องที่เอียงวะสำหรับผมที่อยู่ข้างในนี้ อย่างแรกเราต้องมาดูก่อนเลยว่าตารางสอนนั้นเป็นยังไงอ่ะดึงมา อ่ะมึงเห็นไหมตารางสอนเนี่ย มันจะเรียนแบบว่าอันนี้ที่ผมเอามามันเป็นของเด็กประถมเนอะตอนตอนของผมแต่คือมันก็จะมีของมัธยมที่เป็นอีกแบบนึงแต่อันนี้สมมุติเป็นเคสของเด็กประถมแล้วกัน อย่างคาบตอนเช้าเนี่ยมันมีเรียนสองคาบติดกันอ่ะแล้วก็ค่อยพักสิบนาทีใช่ไหม สองคาบติดกันหมายความว่าไง ก็คือมึงต้องเรียนสองชั่วโมง ดังนั้นในสองชั่วโมงเนี้ย ถ้าใครปวดฉี่ก็ต้องขอระหว่างคาบขอไปเข้าห้องน้ำถูกไหม หรือว่าอย่างถ้าเป็นของเด็กประถมนี่จะมีเคสหนักกว่าเลยก็คือตอนบ่ายอ่ะตอนบ่ายคือมีสามคาบติดกันก็คือสามชั่วโมงเนี่ยถ้าใครปวดฉี่ระหว่างแบบถ้าสมมติปวดฉี่ตั้งแต่คาบแรกมึงเนี่ยต้องทนรอสามชั่วโมงเนี่ยเพื่อไปเข้าห้องน้ำพักสิบตอนบ่าย แต่อันเนี้ยมันก็แล้วแต่ครูถ้าสมมุติว่าครูใจดีเขาคงปล่อยเราเข้าห้องน้ำได้ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันมีในใจอยู่แล้วว่าครูคนนี้ปล่อยง่ายครูคนนี้ไม่ปล่อยง่ายอะไรอย่างนี้ แต่ผมมีประเด็นกับไอ้ครูที่แม่งปล่อยยากเว้ยคือโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาผมพักกลางวันหรือพักสิบหรืออะไรพวกเนี้ยผมเป็นคนที่โหกินน้ำโคตรเยอะดังนั้นแม่งเป็นอะไรที่ปกติว่าผมจะต้องปวดฉี่ง่ายหรืออะไรอย่างนี้ และนี่คือเหตุการณ์จริงที่ผมนั้นเคยเจอที่โรงเรียนอ่ะเป็นยังไง ครูครับผมขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ อ้าว แกเพิ่งพักเที่ยงไปเองไม่ใช่เหรอ ปกติแกนอนวันละกี่ชั่วโมงอะ อ่าผมนอนประมาณวันละเจ็ดถึงแปดชั่วโมงครับผม อ้าว แล้วทำไมในระหว่างเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนั้นแกสามารถทนไม่เข้าห้องน้ำได้วะ เนี่ยกูโดนถามแบบเนี้ยแล้วกูก็ โดนไล่กลับมานั่งที่เดิมแล้วกูก็แบบ ฮะอะไรนะ แล้วอย่างนี้คือกูต้องกั้นเหรอหรือยังไง หรือว่าแบบต้องทำยังไง ซึ่งพอมันโดนแบบเคสประมาณนี้แบบโดนถามรอบนึงเนี้ยครั้งหน้าที่แม่งเกิดอาการปวดอย่างนี้ขึ้นมาแม่งก็ไม่กล้าถามครั้งต่อไปอีกนึกออกปะ ดังนั้นอะในระหว่างคาบอะมึงเห็นไหมมันจะมีแบบระหว่างคาบที่เปลี่ยนผันคาบน่ะกูก็จะไม่สนใจครูแม่งกูก็จะวิ่งออกไปเข้าห้องน้ำเลยถ้าเกิดเจอเคสประมาณนี้ แต่ใดๆมันก็ยังมีครูดีๆที่ส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปว่าแบบว่าเฮ้ยให้ไปเข้าห้องน้ำนะมันจะมีแค่ไม่กี่คนแหละที่แบบดูประสาทแดกแล้วชอบถามคำถามนี้คิดว่าทุกโรงเรียนเนี่ยแม่งมีคำถามประมาณนี้เหมือนกัน ข้อห้า การบังคับเรียนพิเศษ คือเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะว่าบางทีเนี่ยที่เรียนพิเศษเนี่ย มันดีกว่าที่โรงเรียนจริงๆ หรือบางอย่างเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยมันไม่มีสอนจริงๆเช่น ถ่ายรูปหรือเช่นวาดภาพที่เป็นแบบวาดจริงจังอะไรเลยอย่างนี้มันไม่มีคลาสที่ตอบโจทย์จริงๆอ่ะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมี choice ที่ไปเรียนพิเศษ ซึ่งโรงเรียนเนี่ยบังเอิญเนี่ย แม่งมีการบังคับเรียนพิเศษด้วยคือปกติตอนเด็กๆมันก็ไม่มีแต่พอมาม.ปลายปุ๊บอยู่ๆมันบังคับเรียนพิเศษแถมมีจ่ายตังค์เพิ่มด้วยนะ แล้วผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการที่แบบว่าเข้ามหาลัยโรงเรียนมันก็หาคลาสนู่นหาคลาสนี่มาแบบเฮ้ยมีสอน แซด นะมีสอน แกด นะมีสอน แพท นะเป็นสอนพิเศษซึ่งมันก็อาจจะ make sense ในแง่ของว่าเอ้ยบังคับให้เด็กๆเนี่ยติวเข้ามหาลัยอะไรอย่างนี้ แต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าการที่ไปเรียนข้างนอกเนี่ย มันตอบโจทย์กว่าในหลายๆแง่ไม่งั้นพวกสถาบันสอนพิเศษมันจะเกิดขึ้นมาได้ไงนึกออกใช่ไหม แต่โรงเรียนที่ผมอยู่นั้น ไม่ ไม่ให้ไป ต้องเรียนของที่โรงเรียนก่อนถึงจะออกไปข้างนอกได้ถึงจะออกไปเรียนพิเศษข้างนอกได้ กูก็แบบเอ้า มีด้วย ข้อที่หก ห้ามใส่รองเท้าผ้าใบในวันที่ไม่มีเรียนพละ คือเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงเป็นหน้าตาของโรงเรียนที่เฮ้ยใส่รองเท้าหนังแล้วแม่งดูเท่ดูคูลดูอะไรอย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็ส่วนตัวนี่ชอบใส่รองเท้าหนังอยู่แล้วเลยไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องนี้ อ่าแต่ว่า พอเรามีโอกาสที่แบบขึ้นมหาลัยแล้วได้คุยกับเพื่อนในหลายๆโรงเรียน ไอโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ใช่กางเกงน้ำเงินเนี่ย แม่งมีแต่รองเท้าผ้าใบคู่เดียวแล้วคือรองเท้าผ้าใบแม่งตอบโจทย์คือมึงจะเล่นบอลก็ได้มึงจะเดินมึงจะวิ่งมึงจะทำอะไรก็ได้แม่งตอบโจทย์ไปในทุกๆอย่างเลย ข้อที่เจ็ด ใส่เสื้อกันหนาวเท่ากับเป็นเด็กติดยา คือประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันก็ คือประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่แม่งร้อนโคตรร้อนและร้อนโคตรโคตร แต่ได้ๆเนี่ยในช่วงที่แบบว่าพฤศจิธันวาเนี่ยมันก็จะมีประมาณหกโมงเจ็ดโมงอ่าอย่างเงี้ยที่แม่งมีลมหนาวมาบ้าง ดังนั้นเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยมันก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวมาโรงเรียนเพื่อแบบเฮ้ยตอนเช้าแม่งหนาวว่ะอะไรอย่างนี้หรือห้องเรียนเนี่ยมันก็มีห้องเรียนที่เป็นติดแอร์บางคนเนี่ยแอร์มันก็ตกแล้วมันก็หนาวนึกออกไหม แต่มันจะมีอาจารย์บางคนเว้ยแม่งคงมองว่าเราเป็นนักมายากลหรืออะไรไม่รู้ที่แบบ everything เราแม่งสามารถซ่อนในแบบเสื้อกันหนาวได้อะไรอย่างนี้พอถึงพักกลางวันเนี่ยในช่วงหน้าหนาวอ่ะมันก็ยังมีมันก็หนาวอ่ะอ่ะ บางคนอ่ะมันก็ใส่เสื้อกันหนาวลงไปใส่เสื้อวอร์มอะไรอย่างนี้ลงไปอาจารย์บางคนแม่งคิดว่าแบบเหมือนมีของมีนู่นมีนี่แอบใส่อยู่ในร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยแม่งก็จะบังคับเลยหรือว่ามีกฎเลยว่าเฮ้ยห้ามใส่เสื้อกันหนาวนะอะไรอย่างนี้ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่ผมมองว่า ฮะ คืออะไรอ่ะ คือทำไมห้ามใส่เสื้อกันหนาว กูแม่งไม่ใช่นักมายากลที่แบบซ่อนของอยู่ในร่างกายมีไพ่มีนู่นมีนี่หรืออะไรอย่างนี้ มันก็เลยเป็นอะไรที่ผมมองว่าแปลกๆ ถึงว่ามันจะมีเคสจริงๆที่แม่งเป็นคนซ่อนอะไรอย่างนั้นจริงๆ แต่ผมรู้สึกว่าแม่งแบบ มาบังคับทุกคนให้ไม่ใส่เสื้อกันหนาวไม่ได้ทั้งๆที่ตอนกลางวันแม่งหนาวจริงๆอ่ะ ข้อที่แปด ห้ามหนีบกระเป๋าจาขอบ อ่ะ หลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเจอนะว่าแบบ เฮ้ยพวกมึงห้ามหนีบกระเป๋าเด็ดขาดเลยนะเว้ย คือไอ้กระเป๋าจาขอบเนี่ยมันก็เป็นกระเป๋าแบบแบนๆนะ แล้วก็แม่งใส่อะไรไม่ค่อยได้ หรือถ้าใส่ได้เนี่ยกระเป๋ามันก็จะแบบ อ้วนตุตะเลย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยแม่งถือมาเพื่อความคูลความเท่ในการแบบหนีบ ซึ่งผมก็มองไปกลับไปที่ข้อที่หกว่า เอ้าโรงเรียนอยากให้กูคูลไม่ใช่เหรอ อ้าว กูก็หนีบดิ กูอยากคูลจัดไงอะไรอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงคือแม่งไม่ให้หนีบ แล้วปกติมันก็ใส่ของไม่ได้อยู่แล้ว แล้วได้ๆเนี่ยในตอนเด็กๆเนี่ย คือมันบังคับว่าต้องมีจาขอบ แล้วก็มีกระเป๋าอีกใบอยู่แล้ว ซึ่งจาขอบเนี่ยก็ให้ผมให้รู้สึกเหมือนเป็นแฟ้มที่เก็บกระดาษเก็บชีทอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไอ้กระเป๋าข้างหลังเนี่ยก็คือใส่หนังสืออะไรอย่างนี้ มันก็ดูแบ่งโซนกันชัดเจน ดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่ผมจะหนีบแบบเอาตัวหนีบไปหนีบจาขอบให้มันแบบแบนฟีบอะไรอย่างนี้จะได้แบบเออดูลุคคูลดูเท่ แต่ไม่ใช่ครับ อาจารย์แม่งห้ามหนีบ ซึ่งพอโตขึ้นมา เอา แล้วทำไมถึงห้ามหนีบอ่ะ มัน มันเป็นแฟชั่นแล้วมันผิดเหรอ หรือว่าอะไรยังไง ทั้งๆที่ในไอ้ข้อที่หกเนี่ย มึงเนี่ยบังคับกูจังเลยให้ครูให้เท่ให้ใส่แบบรองเท้าหนัง ตัดพาวคาบนี้ อะไรวะ ข้อสุดท้าย ห้ามเอาหนังสือไว้ใต้เก๊ะ และถ้ามึงเอาไว้ใต้เก๊ะ มึงโดนกูยึดแน่ ต้องบอกก่อนเรื่องนี้ก็คือมันไม่ใช่กางเกงน้ำเงินของโรงเรียนผม แต่ว่ามันเป็นกางเกงน้ำเงินของโรงเรียนเพื่อนผม ซึ่งผมฟังแล้วว่า เอ้ย แม่งโคตรตลกเลยเรื่องนี้ ก็คือโรงเรียนเพื่อนผมเนี่ย ไอ้โต๊ะเรียนแผ่นข้างบนที่เหมือนของผมเนี่ย มันสามารถดึงออกมาได้ แล้วพอดึงออกเนี่ย มันก็จะเป็นแบบโล่งๆข้างใน แล้วก็จะเป็นเหมือนใส่หนังสือใส่ของเข้าไปในไอ้ในนั้นได้ ให้เป็นอารมณ์เหมือนลิ้นชักแหละ แต่แค่มันต้องดึงไอ้ถาดข้างบนออกมา ทีนี้ โรงเรียนเพื่อนผมอะด้วยความมันไม่มีเก๊ะ แล้วมันก็ไม่อยากจัดตารางสอนทุกวันอะไรอย่างนี้ แม่งก็ดึงไอ้ตรงนั้นมา แล้วมันก็เก็บหนังสือแอบหนังสือเข้าไป อ่ะ หรือว่าใดๆเนี่ยมันมีวิธีที่ไปแอบแบบซอกห้องหรืออะไรพวกนี้ด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนเนี่ย วันดีคืนดี อาจารย์แม่งจับได้ว่า มึงเอาหนังสือ หนังสือเรียนเนี่ยแหละ แบบ mathematics science อะไรเนี่ย มึงเอาหนังสือเรียนมาแอบ อาจารย์มันจะยึดหนังสือเรียนมึงเว้ย คืออาจารย์ยึดหนังสือเรียนไม่เท่าไหร่ แล้วคือพอไปถึงเวลาที่ต้องเรียนจริงๆอ่ะ อาจารย์แม่งไม่คืนหนังสือ อาจารย์แม่ง เอ้า ก็กูยึดอยู่อ่ะ แล้วเด็กแม่งจะเรียนอะไรวะ คือเด็กแม่งก็ไม่มีอะไรเรียน แม่งก็ เอ้า กูไม่มีอะไรเรียน กูไม่มีหนังสือเรียน กูก็โดนด่าฟรี แล้วกูก็ปล่อยจอย ไม่เรียนแม่งเลย คือใดๆเนี่ยไม่เป็นกฎที่โคตรตลกว่าขึ้นแฮชแท็กเลยโรงเรียนยึดหนังสือเรียนแม่งแบบโคตรเกสโนวานึกออกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยใดๆเนี่ยมันก็คืนนะแต่ว่ามันก็แบบมันใช้เวลาในการคืนมันไม่ใช่แบบคืนในณวันนั้นหรือคืนทันทีเลยอ่ะเนี่ยแหละก็คือกฎแปลกๆเก้าข้อที่ผมจะเอามาบอกของโรงเรียนกางเกงน้ำเงินนะ ซึ่งใดๆมันก็ยังมีกฎแปลกๆอีกมากมายที่เช่นการขึ้นลิฟต์ถ้าแบบเอ้านักเรียนจ่ายเงินแล้วทำไมขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่โดยส่วนตัวผมยังมองว่าเออสำหรับโรงเรียนผมมันยัง make sense อยู่ อ่ะถ้าสมมุติว่าพวกมึงมีเรื่องอะไรที่แบบคิดว่าโรงเรียนแม่งไม่ make sense อ่ะอ่ะพวกมึงก็คอมเมนต์มาเผื่อกูพูดไม่หมดหรือถ้าอยากเถียงกูในเก้าข้อนี้อะไรยังไงอ่ะมาบอกคุยกันเราจะได้รับรู้ว่ามันควรเป็นอะไรยังไงแบบไหนมากกว่ากัน ยังไงก็วันนี้ก็แค่นี้แหละขอบคุณมากที่ติดตามบุย